สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ครบทีมค่ะ สวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย
น้องเสกครับ
เสกครับ อืม สวัสดีครับ ผู้ใดนี่ลูกไส้พ่อยัง
สวัสดีครับ เลครับผมเลครับ
<laughs> เล่ครับน้องเล่
เดมอนครับ เลมอน
นี่
สวัสดีครับ
นี่เจ้าเก่ากลับมาแล้วครับ ลูกชายพ่อใหญ่สุดที่รักพ่อใหญ่นี่โอ้ย กลับมา ปีหนึ่งก็มีประมาณครั้งหนึ่งแหละเขาเขาจะมาตรงนี้ค่ะเพราะจำทางมามา
โอ้ดีครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านไม่ได้ อืม
ครับ
เออ ครบทีมค่ะ วันนี้ โอ้ย สวัสดีค่ะ เอาเมล่าอ่าอันนี้ ไอ้ไอ้ลัดเด้อจะเด้อแล้วก็ลูกนกค่ะ เอาถั่วมาส่งไหนดูลูก
ยกให้แม่
โอ้ยยังงามเลย เออสั่งกิโลลูกไปสั่งกิโล
อันนี้ขี้ดินถุงเสร็จแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอา โอ้สวยมากพ่อใหญ่มากแล้วลูก
ค่ะสวัสดีค่ะอยี่มาหนึ่ง
เออ เอาถั่วมาส่งวันนี้ครบทีมค่ะ ยังขาดอีกสองสามหนุ่ม
No, no, no.
พ่อใหญ่เออ
No, no.
น้องน้อง
เร็ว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 
เออน้องจัดการเลยมันช้าว่าสันว่า
โอ้
น้องจัดการเลยว่าสัน
เห็นไหมหนูบอกว่ามันช้ำโกรธหนูสองวันไม่มาทำงาน
お父さん言わないの、たんの、私に遅いって言ったら、二日お仕事来ないでしょ、もう頑張ってる。
บอก
たむがまん
だから来なくていいよ。
อืม อืม อ่า โอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเนี่ย วันนี้ครบทีมค่ะ งานของเรายุ่งก็พอดีลูกๆมาช่วย แล้วก็เด็กๆหลานๆมาช่วยค่ะ
สูงนี่ได้ไหม
เนี่ยค่ะ กองพริกใหญ่แล้วก็ของมาส่ง
บ่มีหมอนคือยังไงดีอายามา
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ